สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เราไปร่วมแสดงความยินดีกันนะครับ ในความสำเร็จของนักธุรกิจรุ่นใหม่สร้างบ้านเสร็จเชิญ เพื่อนๆไปร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่ พร้อมเพื่อนๆอันเป็นที่รักก็ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างหนาแน่น ด้วยอัธยาศัยไมตรีของน้องต่อ ซึ่งเป็นผู้นำสโมสรมาก่อน พร้อมได้รับตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการภาคในปีบริหารนี้ ขึ้นบ้านใหม่สมาชิกครอบครัวมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องต่อ
สวัสดีค่ะ พี่นาเชิญค่ะ เชิญค่ะ คุณผู้ชมที่รักค่ะเชิญค่ะ ตอนนี้ Film Channel ของเรามาที่ไหนกันพี่นาที่นี่คะ
มาที่บ้านท่านผู้ช่วยโรตารี่นะคะ คุณ
ค่ะ
คุณคุณสุภศักดิ์
ค่ะ คุณสุภศักดิ์วุฒิไพโรจน์
พี่ต่อพี่ต่อสุดหล่อของเรา
อ่านะคะ วันนี้ขึ้นบ้านใหม่ เรื่องงามยามดีเขาเป็นบุคคลสำคัญของสโมสรเรา เป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับชาวนราธิวาสเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของการกีฬา การเยาวชนนะผู้สูงอายุ วันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพอขึ้นบ้านใหม่เนี่ยพวกเราก็มากัน
ค่ะพวกเราก็มาแสดงความยินดีกับท่าน
ค่ะ ค่ะค่ะนะคะบ้านใหญ่ยังกะกระไป
บ้านท่านใหญ่โตมาก
เราตามกันมาดูนี่ก็จะเป็นห้องครัวที่แยกออกมานะคะ
ได้เลย
แต่ก็มาดูด้านหลัง นี่ห้องครัวนะคะ ซึ่งเป็นครัวอเนกประสงค์ก็จะมีเรื่องราวของโต๊ะเอ้นี่เป็นโต๊ะที่ประกอบอาหารอยู่แล้วทางนู้นคือโต๊ะอาหารใช่ไหมจะเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างดีลานซักล้างด้านหลังนะกว้างขวางมากเลยค่ะนะคะ ซึ่งเป็นลานซักล้างซึ่งสามารถต่อเติมอะไรด้วยนะคะพอด้านหลังมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นห้องแยกอันนี้คือซักล้างของจริงเลย เรามากันที่บันไดสวยมาก มุมนี้สวยมากๆเลยทีเดียวโอ้สุดยอดเลยนะคะ ก็เป็นบ้านของคุณสุภศักดิ์วุฒิไพโรจน์ใครๆก็รู้จักว่าพี่ต่อพี่ต่อของเราจากร้านปีนังเทรดดิ้งตามมาค่ะ นี่ค่ะ ว้าวเจอใครก็ไม่รู้ในกระจก <laughs> นะคะ เรามาดูนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งดิฉันมั่นใจว่าไม่ใช่ห้องนอนใหญ่แต่เป็นห้องนอนเล็ก แต่ก็ใหญ่มากๆนะคะ ซึ่งเปิดประตูไปก็จะเป็นระเบียงด้านนอก ดูซิก็จะเห็นทิวทัศน์ด้านนอกนะคะ ก็จะเห็นชุมชนหมู่บ้านต่างๆนะคะ ด้านนี้เนี่ยตอนเช้าจะแดดส่อง ตอนเย็นจะแดดร่มลมตกนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวตู้เสื้อผ้าเรียบร้อย ห้องน้ำในตัวโอ้น่าสะอาดสะอาดน่ารักมากๆจู้ค่ะ แล้วก็เราออกห้องนอนเข้ากันเถอะค่ะ <laughs> เนี่ยเราไปปิดห้องนอนกันดีกว่านะมาดูห้องห้องระเบียงบนห้องห้องนอนนะชั้นสองระเบียงที่อเนกประสงค์ในการนั่งเล่นแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นระเบียงยื่นออกไป ซึ่งเห็นทิวทัศน์ด้านหลังนะคะสบายมากห้องแต่ละห้องห้องนอนสวยมาก ห้องนั่งเล่นก็สวยมีระเบียงทั้งหน้าและก็หลังด้วย
คิดว่าอย่างนั้นแหละ เพราะว่าดูจากข้างล่างและข้างบนก็น่าจะ
ตอนเช้ารับแดดฝั่งโน้น
อ่า
อ่าตอนเย็นก็น่าจะแดดร่มลมตกนะคะโอ้มีบันไดก็ห้องน้ำก็สวยห้องนอนนี่แบบน่านอนมากอ่ะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้มีบ้านแบบนี้บ้างก็ไม่รู้นะ
อยู่สบายแล้ว บ้านน่าอยู่มาก ก็มองเข้ามาแล้วเย็นสบายเนาะ
อ่า
ก็เจ้าของบ้านก็คงจะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
เออคุณแม่ว่าไง
สบายแล้วต่อมีความสุขแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ท่านเลขาเป็นไงบ้างคะท่านเลขา
ขอให้อยู่ดีมีสุขเฮงๆรวยๆด้วยกันครับ
ดีค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยท่านนายกคะ
บ้านมีความสุขนะคะ
ตาจอย
ใช้ชีวิตกับบ้านหลังใหม่เนี่ย ยั่งยืน มีความมั่งคั่งยั่งยืนรวยๆเฮงๆปังๆตลอด
เออ เออ
เอ่อมาวันทำบุญ
นะคะ
ยังไงก็อยากจะให้ทีมงานของเรามั่งมีสีสุขมากๆนะคะบ้านไหนก็ได้แต่อยู่แล้วรู้สึกร่มเย็นอยู่แล้วรู้สึกเป็นสุขอยู่แล้วทำมาหากินเจริญก้าวหน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านที่อบอุ่นแล้วนะคะขอให้ท่านผู้ช่วยพาของเราชโยชโยตลอดไปค่ะ
บ้าน
เป็นที่ที่เราหยุดพัก เป็นที่ที่เรามีคนรักรออยู่ จากไปที่ไหนยังรู้ ที่บ้านมีคนที่ ยังห่วงใย
บ้านของใครของใครก็รักเรือนเขา บ้านของเราเนาะเราก็เฝ้ารักปอง บ้านฉันมีนกร้อง ส่งเสียงทองคล้องขาน มีไม้ไพรพฤกษ์พร้อม ร่างพยอมหอมหวนอวนออมละมุนละม่อมออมควัน มีพริ้วเพลงผูกพัน เพลอรักอันรอท่า
ขายอะไรบ้างคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็จะมีพวกน้ำหอมค่ะ น้ำหอมจะเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาราคาสบายกระเป๋าค่ะ ก็จะเป็นอ่าจะมีของแบรนด์ของซีมีโคเอ มีบูการีค่ะ แล้วก็กุชชี่ค่ะ โค้ดค่ะ จะเป็นยิปแซงพวกนี้ค่ะ คือเราจะมีหมด จะเป็นราคาที่ถูกกว่าเคาน์เตอร์ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กระเป๋าก็มีค่ะ กระเป๋า เอ็ม ซี เอ็ม ของโค้ดอะไรพวกนี้ค่ะ คือเครื่องประดับอะไรสามารถสามารถบอกได้ค่ะ request ได้ว่าอยากได้รุ่นไหน อยากได้ตัวไหนค่ะ ก็สามารถแจ้งได้ค่ะ ก็เราจะหาให้ในราคาที่ถูกที่ถูกกว่าในช็อป
ค่ะ
แล้วก็ถูกถูกกว่าคนรับหิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกัน ติดต่อได้ ที่เบอร์ก็ได้ค่ะ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ห้า ห้า เจ็ดค่ะ
ตรงนี้นะคะ ขอแค่ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่โดนหลอกแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
รานลอยลา มีวิมานอุรา คลอยข้างคาอารมณ์ เขารู้มันจูเพลงพอ ขันล่อทำคอโค้งกลม ชีวิตหนอพอตรม